Hi สวัสดีนะคะทุกท่านกลับมาพบกับพัดในช่อง Archira คลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์กำจัดขนหน้าแข้งแบบถาวรที่ถาวรจริงๆนะคะ ทำไมจะต้องย้ำด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันมีบางวิธีนะที่เขาโฆษณาว่าเป็นการกำจัดขนถาวร แต่มันไม่ถาวร เหมือนเพลงกัสโนวาเลย ซึ่งเราเคยเจอมานะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามเลยว่าเราทำวิธีอะไรที่ไหน เจ็บไหมราคาเท่าไหร่ แล้วก็ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ถ้าสนใจก็ ไปดูกันเลยนะคะ ก็สำหรับเราใช้วิธีกำจัดขนด้วยวิธีการจี้ขนด้วยคลื่นวิทยุที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการจี้ขนด้วยคลื่นวิทยุเนี่ยมันเป็นคนละตัวกับเลเซอร์เนาะ อันนี้เผื่อสับสนกันเป็นคนละตัวนะจ๊ะ ถามว่าเจ็บไหม เอางี้วิธีการกำจัดด้วยวิธีนี้เนี่ยเขาจะเอาเข็มนะจี้ไปที่รูขนทีละรูทีละรูนะคะ ก็ลองคิดภาพตามเอาเข็มจิ้มไปที่รูเนี่ย เจ็บไหม เจ็บมากนะ เจ็บแบบ สุดๆไปเลยลูกพี่ คือมันเหมือนมดยักษ์กัดนะคะ แต่เป็นการโดนกัดเป็นเวลาแบบชั่วโมงกว่าๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับความดกของแต่ละคนนะ เราช่วงแรกๆอะดกมากนะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆในการทำ ก็นั่นแหละ จิ๊ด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 เป็นเวลา1ชั่วโมงก็โอ้โห คิดดูแล้วเราในตอนนั้นก็สตรองกันนะเนี่ย คือมันเจ็บสุดๆไปเลยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการเอาน้ำแข็งมาประคบแหละเพื่อให้มันเกิดความชาบรรเทาความเจ็บปวด ซึ่งอันนี้ส่วนตัวเรานะ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ มันก็เจ็บอยู่ดี แล้วมันก็เพิ่มความหนาวอีกต่างหากนะคะ ก็ถามว่าเจ็บไหม ก็คือทั้งเจ็บทั้งหนาวนะ เวลาทำ มาถึงคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้นะคะ ว่ามันราคาเท่าไหร่ ก็ต้องขอบอกว่าราคาจัดว่าแรงอยู่นะคะ ก็คือ 38,000 บาท โหดมากนะคะ ซึ่ง 38,000 บาทเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าคอร์สหนึ่ง10 ครั้ง 38,000 บาท มันจะไม่ใช่แบบนั้น มันจะ 38,000 บาทเนี่ยจ่ายไปแล้วเราไปทำไปทำไปทำจนกระทั่งขนหมดเราพอใจเลยนะคะ 38,000 บาทเนี่ย เพียงแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยทางโรงพยาบาลมีการปรับนโยบายใหม่นะคะ ก็คือทุกๆครั้งที่เราไปตามนัดเนี่ยเราจะต้องจ่ายเพิ่ม 250 บาทด้วย ซึ่งเขาก็เพิ่งจะมีมาช่วงหลังๆนะ ช่วงแรกๆเราไปตามนัดแต่ละครั้งก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ แต่ตอนหลังก็มีแล้วนะคะ อาจจะด้วยสภาพเศรษฐกิจนะตอนนี้ แล้วก็ช่วงโควิดอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ราคามันก็พุ่งไปอีก ก็ถือว่าราคาสูงทีเดียว นะ อันนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ อาจจะหาวิธีอื่นๆก็ได้ เพียงแต่ว่าเราเนี่ย เราไม่ได้ทำวิธีอื่นๆ เราทำวิธีอื่นแล้วไม่ได้ผล ไอ้ที่เราทำแล้วไม่ได้ผลเราบอกตรงนี้เลย เราทำแบบ IPL มาก่อน ซึ่งคนจะเข้าใจว่ามันเป็นเลเซอร์ แต่เราเคยไปอ่านเจอเขาบอกว่า IPL ไม่ใช่เลเซอร์ ซึ่งอันนี้มันเป็น ในเบื้องลึกแล้วอะเราไม่ใช่เด็กวิทย์นะเนาะ เราก็เลยแบบ ไม่สามารถมาอธิบายตรงนี้ได้ แต่ว่าอะเราทำแบบ IPL มาก่อน แล้วมันเกิดอะไรขึ้น คือเขาเขียนแหละว่าเนี่ยเป็นการกำจัดขนหน้าแข้งถาวร เราก็เลยซื้อคอร์สไปคอร์สหนึ่ง ราคาก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกัน เราก็ถามเขาว่า ทำแล้วมันจะหายไปเลยใช่ไหมคะ ก็มันเขียนว่าถาวรนี่จริงไหม เขาก็บอกว่าถ้ามันไม่หายก็ต้องมาซื้อคอร์สเพิ่ม เราก็แบบฮะ แล้วมันถาวรยังไงวะ <laughs> นั่นแหละ เราก็เลยทำให้หมดคอร์สไป ก็ปรากฏว่าตอนที่ทำเนี่ย มันก็หายไปนะ ขนมันก็แบบมันก็ไม่ขึ้นมา แต่ว่าระยะยาวอ่ะมันก็ขึ้นมาแบบในรูปนะคะ เนี่ยในรูปเนี้ยก็คือเป็นภาพหลังจากที่เราทำ IPL ไปแล้วไปสักระยะหนึ่ง เราอ่ะไม่มีภาพ Before แบบก่อนที่จะทำ IPL เพราะมันผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะเราเอาภาพไปไว้ใน CD แผ่นไหนก็ไม่รู้นะ คิดดูดิในยุคที่ยังมี CD อ่ะ เราหาไม่เจอจริงๆว่าเราก็เสียดายเราหาภาพตอนขนดกมากๆไม่เจอ คือก่อนอันนี้เราดกกว่านี้ อันนี้คือหลังจากทำ IPL ไปแล้วนะคะขนมันก็แบบดกอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องแบบมาหาวิธีอื่นๆทำ ถ้าเป็นเลเซอร์เนี่ย คือเราไม่มีประสบการณ์ส่วนตัว ไม่มีประสบการณ์ตรง แต่มีคนเคยบอกว่าเลเซอร์แบบ YAG อะเราไม่แน่ใจว่าเราพูดถูกไหมนะ YAG เนี่ย มีคนบอกว่าวิธีนี้ work อันนี้ให้ลองไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมเอาเนาะ เพราะว่าตัวเราอ่ะก็ไม่สามารถไปทดลองได้แล้วไง เราก็ไม่สามารถเอาขาเราไปลองกับวิธีอื่นได้ อันนี้ต้องไปสอบถามกับคนที่เขาเคยมีประสบการณ์กับเลเซอร์ตัวนั้นๆดูนะคะ อันนี้ก็ชี้ช่องเอาเผื่อว่ามันจะราคาถูกกว่าหรือยังไง เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าราคามันก็สูงไปนั่นแหละ 38,000 นี่แบบบินไปญี่ปุ่นได้เลยนะคะเนี่ย ก็นั่นนะคะก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านที่มีปัญหากัน ก็อยากจะเตือนสำหรับน้องๆหนูๆนะ ที่มีขนหน้าแข้งแต่มันยังไม่ได้ดกมากอะอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปโกน อย่าไป ถอนมันนะ เพราะว่าสมัยตอนที่พี่เด็กๆเนี่ย ตอนเด็กๆอะขนมันก็ไม่ได้พรึบขนาดนี้อะจุดเริ่มต้นเลยก็คือแบบไปโกนมันอะใช้เครื่องโกน โกนปื๊ดเนี่ย เท่านั้นแหละ ขนมันก็กลายร่างเป็นขนผู้ชายเลย อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของเราในวัยเด็กนะ เราก็เลยอยากจะมาเตือนว่าเฮ้ยอย่าไปโกน อย่าเพิ่งไปถอนไปยุ่งอะไรกับมันมาก กรณีที่ยังมันไม่ได้ดกขนาดในรูปอะนะ ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นอย่างนี้นะ มันเป็นแบบ มันก็มีขนธรรมดาแต่มันไม่ขนาดนี้ไง เหมือนมันเป็น เหมือนพอเราไปยุ่งกับมันอะมันก็พรึบๆเลยอะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องขนหน้าแข้งกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจเนาะ เพราะว่าเราก็เคยมีขนที่มันพรึบๆมาก่อนแล้วเราก็เข้าใจฟีลลิ่งดีว่ามันรู้สึกยังไงเนาะ มันขาดความมั่นใจอะ ถึงคนจะพยายามบิ้วเราว่าอย่าไปคิดมาก คนเขาไม่สังเกตหรอก แต่แบบ คือคนที่แบบบิ้วเราเขาก็ไม่ได้มีปัญหาขนหน้าแข้งไงแต่เราอะโดนมากับตัวไงเราก็เลยรู้สึกแบบมันเสียเซลล์อะ มันทำให้เราขาดความมั่นใจพอหลังจากที่ทำออกมาแล้วมันก็แต่งตัวง่ายขึ้นนะ แต่งตัวง่ายขึ้นใส่ขาสั้นจากที่เมื่อก่อนไม่ค่อยกล้าใส่ขาสั้นเงี้ยหลังๆก็ใส่จนแบบขาที่เคยขาวนะเพราะเมื่อก่อนจะใส่ขายาวใช่ไหมตอนนี้ขาเริ่มค้ำแล้วอะเพราะว่าโดนแดดก็มาแชร์ประสบการณ์แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้ามีคำถามก็ลงไว้ได้นะคะถ้าตอบได้ก็จะตอบนะถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเราก็มีประสบการณ์ที่จำกัดนะเนาะเราก็อยากจะตอบในสิ่งที่แบบเฮ้ยเรารู้จริงๆไงเราไม่อยากจะตอบซีซัว โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนบ๊ายบาย